สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับล็อตใหม่เข้าแล้วนะครับ อันนี้ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวขอบคุณพี่อำนวยก่อนนะครับ พี่อำนวยแกสั่งตัวแบบ 15 แอมป์นะครับลิเธียมฟอสเฟต 15 แอมป์ 3.2 โวลต์นะครับ ก้อนยาวอันนี้แกสั่งมาอยู่ 26 ก้อนนะครับ แล้วก็ก้อนเล็กแบบนี้นะครับ 6 แอมป์จำนวน 20 ก้อนนะครับ อันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมรีบจะส่งให้ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะฮะแบตหลอดใหม่เข้ามานะครับ ก็ทั้งแบบ 15 แอมป์นะครับ มีแบบ 15 แอมป์แล้วก็ 6 แอมป์นะครับของ M Power แล้วก็ยังมีเกจแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ balance เรียบร้อยแล้วนะครับ balance ชาร์จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะต้องไปคัด IR กันอีกทีนึงนะครับ ใครเอาไปใช้นะครับ เพราะว่ามันคละ IR มานะครับ แต่ว่าราคามันจะถูกลงนะฮะ อย่างไอ้ก้อนพวกนี้นะครับ ผมก็จะขายอยู่100นะครับ 6 แอมป์ลิเธียมฟอสเฟต 6 แอมป์เนี่ย แบบเนี้ย100นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ อันเนี้ย balance ชาร์จมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คัดค่า IR มาให้ด้วย แบบนี้120 บาทนะครับโอเคแล้วอันนี้คือ 15 แอมป์ 15 แอมป์อันนี้ balance ชาร์จแล้วก็คัดค่า IR มานะฮะ แต่ละก้อนค่า IR มันจะเท่ากันนะครับ อันนี้อยู่ที่ 220 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ